ผลไม้ส่วนใหญ่เกือบทุกเทศกาลจะต้องมี นั่นก็คือองุ่น เพราะนอกจากรสชาติของมันแล้ว ยังมีความเชื่อสืบต่อกันมาว่าองุ่นนั้นหมายถึงความเพิ่มพูนของทรัพย์สินเงินทอง แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่า การเพาะปลูกองุ่นที่ผ่านมานั้น ต้นทุนของชาวสวนส่วนใหญ่ต้องหมดไปกับปุ๋ยเคมีและสารเคมี จึงไม่แปลกที่มีชาวสวนไม่น้อยที่ต้องเป็นหนี้ท่วมหัว แต่วันนี้เรามีเรื่องราวชีวิตชาวสวนผู้หนึ่ง ที่เขาหันมาใช้นวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน เลิกหย่าร้างกับธรรมชาติด้วยสารเคมี ความสำเร็จของเขาเกิดขึ้นโดยไม่พึ่งพาปุ๋ยเคมีที่แสนแพงได้อย่างไร เชิญรับชมและรับฟังได้ในทอชทีวีตอนองุ่นเศรษฐี
แล้วพี่คิดว่าสาเหตุที่ชาวสวนที่เขาปลูกองุ่นแล้วเขาเจ๊งกันไปหลายคนนี่มันเพราะอะไรใช่ไหม
มันก็มีหลายปัจจัย หนึ่ง ความรู้ยังไม่ถึง สอง มันกินทุนมากบางคนทุนน้อย ไปใช้เครดิตไม่ได้ ก็ใช้ตามที่มีของก็เสียไป แล้วบางคนนี่ก็ ที่ผมรู้เลยอ่ะ ใส่เคมีหนักเกินไปเนี่ยคือทำให้แย่ ทำให้เสีย ต้นองุ่นไม่ไปฟาร์มงามไม่มีพอออกลูกดกหน่อย เลี้ยงลูกไม่ไหว มันเยอะไอ้แบบเนี้ย บางคนมีตังบอกว่า ของถูก ดีด้วยอ่ะ เขาก็ไม่เชื่อ แต่จริงๆอ่ะผมก็ไม่เชื่อ ถึงต้องลองไง ถึงต้องลอง มันดีจริงๆนะ ก็ว่าอย่างนี้มันดีจริงๆจนมาเดี๋ยวนี้เชื่อใจแน่นอนแล้ว เชื่อใจแน่นอน เนี่ย30 ไร่ลงทุนทีเท่าไหร่อ่ะใช้ทอด เริ่มทีก็ปลูกมัน ตรงนี้ใช้ทอดตรงนี้ใช้เคมี แต่พอถึงเวลาแล้วไอ้ที่มันใช้ทอดมันงามดีกว่าเคมี รวมทั้งหัวมันก็ยังใหญ่กว่าเคมี เคยปลูกข้าวโพด ข้าวโพดมันเรื่อง ก็ลองเอาทอดไปใส่ มันก็ดีนะ มันดำดี ตอนหลังก็เลยกล้ามาใช้กับองุ่น เดิมทีเลยไม่กล้าใช้เพราะองุ่นมันต้นทุนมันสูง ถ้ามันเสียไปคราวนี้มันจะหมดเยอะไง ก็ไม่กล้า จนทดลองอะไรอะไรอ่ะถึงจะกล้าใช้องุ่น
ต้นทุนการปลูกองุ่นต่อไร่นี่ประมาณสักเท่าไหร่
พูดถึงสมัยไหนอ่ะเอาสมัยนี้หรือสมัยเก่าอ่ะ
เอาสมัยนี้นะฮะ
สมัยนี้ถ้าเราไม่มีอะไรเลยจนถึงเก็บเกี่ยวได้ไร่ประมาณ100,000 บาท
ต้นทุนเลยนะ
ใช่ คือถ้าเราคิดมาเริ่มปลูกคือเราไม่มีอะไรเครื่องมืออะไรเนี่ยทั้งลวดทั้งเสาทั้งอะไร จนถึงขายได้นะ อย่างเร็วสุดก็ต้องใช้เวลาถึง14เดือน14เดือนเนี่ยจะต้องกินทุนนะไร่ละ 100,000 บาท แต่ถ้ามันมีทอสให้ใช้ตั้งแต่ทีแรกนะอย่างแปลงเนี่ย ก็จะใช้ไม่ถึง มันเป็นผลพลอยพ่วงกันไปอะถ้าองุ่นงามเราลงทุนน้อย ถ้ามันงามเราลงทุนน้อย ถ้าองุ่นไม่งามเราก็จะต้องมานั่งทุ่มไอ้นั่นทุ่มไอ้นี่ทุ่มไปทุ่มมา มันก็คือต้นทุนสูง และพอเขาพร้อมมีลูกเนี่ย เราใช้ทอสไปแล้วอ่ะ คุณภาพต้นเติ้ลมันใช้ได้ เพราะว่าผมทำมาเยอะแล้วทำมานานแล้วองุ่นเนี่ย เถาเถอมันวิ่งดีรากมันดี ทีนี้มันเป็นอยู่ที่เรากำหนดแล้วเราจะพอเวลาไหนอะไรแค่นั้นเอง เพราะว่า รากมันดี มันก็ต้องมีกำลัง เลี้ยงลูกเขาดีอะไรอย่างเงี้ย เราถึงเชื่อมั่นเถามันก็ยาวมันไม่จูเหมือนสมัยใช้เคมี ถ้าเจอดกๆเข้าหน่อยนึง มีหน้าไปไม่ไหวแล้ว มันจะพลาดเก่งอ่ะ
อืม
เหมือนกับว่าออกลูกมามากแล้วอ่ะ
อืม
จะให้ออกอีกมันต้องให้เขาพักก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วเรารู้ได้ถึงตอนไหนอะสังเกตจากอะไรว่าพอมาใช้ทอแล้วเอ้ยมันดีขึ้นอะไรเงี้ยสังเกตจากอะไรบ้าง
ก็30ไร่เนี่ยใช้ทีละ15ไร่
อืม
15ไร่นี้ใช้15ไร่นี้ไม่ใช้ ฟาร์มดกที่ใช้ทอดก็ดกฟา
เปรียบเทียบกันเลย
เปรียบเทียบกันเลยเอาเป็น30ไร่ผืนเดียวกันแต่แบ่งเป็น15กับ15ไร่
เห็น อืม
ทอดนี่เถาไปดีฝ่าลูกดกฝ่า อี15ไร่นี่จนปัจจุบันนี้ก็ต้องมาใช้ทอดด้วยกันแล้ว
อืม
เพราะว่าเรารู้แล้วว่า เขาดีแน่ๆอย่างหลานชายคนที่ช่วยดูแลนี่ เดิมทีเขาก็ไม่เชื่อจนทุกวันนี้เขาบอกเชื่อ 100% แล้วเขาว่า
อืม
เขาก็ว่าอย่างนี้ แล้วมัน ไม่เปลืองต้นทุน ทอส3ลูก เปรียบเทียบ เท่ากับต้นทุนเคมีลูกเดียว
อืม สามเท่าเลย
3 เท่าเลยแต่เวลาใช้นี่มันคุณภาพมันมีจริงๆผมนี่ไม่ใช่ว่าคนเชื่ออะไรง่ายๆนะ พระภูมิเจ้าที่บางครั้งยังไม่เชื่อ
อืม
ไม่ใช่เชื่ออะไรง่ายๆแต่เวลาเจอทอดนี่ใช้ไปใช้มาเชื่อเขา ว่าเขาดี
ดีและถูกเลย
ดีด้วยถูกด้วยแต่สมัยนี้มันก็ไม่ค่อยน่ามีนะดีแล้วดีด้วยถูกด้วยเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ค่อยน่าเชื่อแต่ต่อไปแต่ไม่รู้คุณภาพมันจะดีอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบ
แล้วตอนนี้เนี่ยฮะผลผลิตนี่ ได้เท่าไหร่ฮะ เก็บเกี่ยวเที่ยวหนึ่งเขาเรียกว่ามีดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทั้งหมดเนี่ยของพี่นี่กี่ไร่นะทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเนี่ย30ไร่
มีดหนึ่งนี้ได้เท่าไหร่
นี่หนึ่งอย่างคราวที่แล้วนี่ก็ที่ผ่านมา ก็ได้ประมาณ4 ล้าน ได้ประมาณ4 ล้านบาทเพราะมันได้ไม่มันจังหวะมันไม่เหมือนกัน
4 ล้านบาท
ชุดแรกนี่มัน15 ไร่เนี่ย มันได้2 ล้านฝ่าเยอะ แต่ชุดหลังนี่ราคามันมาแพ้15 ไร่มันก็เหลือล้านกว่าบาทมันได้อะ4 ล้านบาทอะ
อืม
สองมีดเนี่ย
แล้วพี่ว่าดินที่มันเปลี่ยนแปลงจากเคมีมาเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยมันสังเกตจากอะไรได้บ้าง
สังเกตจากราก จากเวลาฝนตกน้ำมันไม่ขัง คือดินมันต้องโปร่งฝ่า รากองุ่นนี่มันจะมีเต็มร่องเลยแค่ตรงไหนมันก็มีรากมันราก ก็เหมือนกับว่า พืชนี่รากมันสำคัญอยู่ที่ดินที่รากนั่นแหละ ถ้ารากไม่ดีพืชอะไรมันก็ไม่งาม ถ้าเราไปบำรุงทางใบอย่างเดียว พื้นฐานจากดินไม่ดีมันก็ไม่ได้ผล
อืม
แต่ตั้งแต่ใช้ทอดมานี่รู้สึกว่า รากองุ่นมันดี มันออกกันคลองเลยอ่ะ
อืม
ขุดหาตรงไหนก็หาได้ง่าย
อืม
เวลาพวกมาดูก็ขุดให้เขาดูประจำขุดให้เขาดูประจำอีตอนใช้เคมีขุดหาเจอก็น้อยบางทีไปเจอรากดำนั่นแหละคือเขาเรียกว่ามันจะถอดปอก มันก็เปรียบเหมือนคนนั่นแหละ ปากเจ็บอะจะไปกินอะไร
อืม
พอรากมันดำก็เหมือนกับคนปากเจ็บกินอาหารก็ไม่ได้ได้ก็ไม่มาก
อืม
ร่างกายก็ไม่สมบูรณ์ต้นพืชก็เหมือนมนุษย์เราธรรมดานี่แหละเหมือนกัน ถึงว่าไง ถ้ามีทอดใช้คุณภาพมันดีแบบนี้ตลอดไปนะ มันก็ยังน่าทำอีกนะ ต้นทุนมันน้อยมากแล้วก็ ใส่อะไรมันก็งาม ที่ผ่านมาผมทดลองมาเยอะแล้วหลายอย่าง
หลังจากที่ลุงอนุวัฒน์หันมาทำให้ดินดีโดยการพึ่งพาธรรมชาติ ต้นทุนของเขาซึ่งเป็นปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงก็ลดลงไปมากทำให้เหลือกำไรเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น ทุกวันนี้เขาก็จะออกตรวจสวนองุ่น โดยจะสังเกตการเจริญเติบโตของลำต้น รากและเถาองุ่น เอาใจใส่อย่างละเอียด เพราะเขาเชื่อว่า หากเราดูแลใส่ใจพวกมันมากเท่าไหร่ พวกมันก็จะดูแลใส่ใจเรามากไม่แพ้กัน
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของเกษตรกร พี่อนุวัฒน์ชาวสวนองุ่นแห่งอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะครับ นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างที่ได้สะท้อนและแสดงให้พวกเราได้เห็นถึงความสำเร็จที่เกิดจากอาชีพเกษตรกรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านวัตกรรมดินที่ดีคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือนนั้นยังเป็นสัจธรรมและเป็นหลักการในเกษตรปัจจุบันนี้ที่จะสร้างความสำเร็จได้เหมือนกับเกษตรกรผู้นี้ วันนี้ทีมข่าวทอชทีวีต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนธนัทมูลทองสงทอชทีวีรายงาน
ฉันจะไป ไม่ว่าไกลแค่ไหน จะสุดขอบฟ้าสู่สายตาคน
ถ้าดินดีปลูกอะไรมันก็งาม ถ้ารากดี พืชมันก็ต้องงามมันแน่ๆเลย ถ้าดินไม่ดีรากไม่ดี มันจะไปงามได้ยังไงอ่ะ
เกษตรกรไทยมิใช่ผงธุลีชน แต่เขาคือเสรีชนคนสร้างชาติ ชาวนาไร่คือผู้ให้ดั่งสายทาน เราคนแห่งทอสขอปฏิญาณมิอาจเลือน เหนือใต้ออกตกถ้าได้พบถ้าได้เจอไส้เดือนในนาใครก็ให้จำไว้เสมอพวกมันคือโรงงานสร้างเงินให้นางเออเกษตรกรไทยหมดหนี้กันทุกค
ทอดคิดทอดทำนวัตกรรมดินดี
น
คือปุ๋ยที่ดี ใช้แล้วมีไส้ดีทอดคิดทอดทำทำเพื่อคนไทย ชาวสวนและไร่ใช้ทอดตาครบพรัง